เดียวทำไมเกจึงตก
แรงดัน
ครับ
เหมือนลูกโป่งนะ เจาะรูนิดนึงมันก็ออกนะครับ เช่นปล่อยไอเหมือนเช่นเราอัดออกซิเจนไปใช่ไหม โอเคลูกโป่งเห็นไหมมันมีแรงดันมันก็ไปตามลมมันก็ลงตก นี่เหมือนกันแรงดันที่ อยู่ในถังเคมีนะครับมันก็ออก
ลงเวทจนเดียวก็ผ่าน
ดูกัน ไปนิดนึง
ว้าว
ไฟเช็คมัดอ่ะ
เว้ย
สะบัดก็ได้ โอ้เสียวนะ
มันจะมาหัวเลย
ดับแล้ว ไฟดับนี่แหละไม่ทันได้
เวทไม่ระวังกินผมมั่งเลย
บัดดี้หนึ่งไปได้บัดดี้หนึ่ง
ไปหนึ่งแถวเลยบัดดี้หนึ่ง ไปเลยค่ะ รถซ้ายไปเลย
ทิศทางเหนือลมเหนือลมเหนือลมประเมินด้วยประเมินด้วย โอเคถอยหลังมา เมื่อกี้ถังหมดนะครับ ถังเล็กหมดแล้วใช่ไหมถังที่สองยืนไว้นะครับ เอาชุดต่อไปมา
เฮ้ยมันดอกคุม มันดอกคุมเอา
ทีละอย่างไหมคะ เหนือลมเราไปอยู่เหนือลม พับสายดีไหม อย่าเพิ่งปิดถังก่อน พับสาย พับสายพับสายพับสาย พับสาย
พี่เก
พี่พับสายดาวพับสาย เข้าไปเลยเดี๋ยวไปลูกให้ดิ
โอเคเก๋
เร็ว
เราไม่เชื่อ
ดาวอ่ะ
เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะครับ
สู้มาล่ะ ต้องต่อต้องเตรียม
บางทีไม่เรียนเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะกันมา
แต่แก๊สจริงๆมันเย็น
แยกโซนเลยแยกโซนเลย
อย่าไปข้างไว้นะคะ อันนี้นี่เอาถังนี้ก่อน มายืนข้างหลังเลยค่ะมาตี้มายืนข้างหลังเลยค่ะ
ไหนแข่งไหนแข่งไหนแข่ง ไหนแข่งกับสาย
เอาไปเลยอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มันโรยแล้วมันโรยที่แรงดับจาก
ดับแล้วมันกลับมาไม่ดับที่เข้าเร็วดาวดาวเข้าต่อไปดาว
โอเคแล้วค่ะ
เอาดาว
อันนี้ได้อีกไหมใต้เตา ใต้เตา
เอาข้างไหนปิดนะปิด
ได้
มือที่ถนัดนะครับ
อย่าไม่กดไป
เป็นไม้ละมน เอาธรรมาครับธรรมา
ไปค่ะอย่าทิ้งพี่ย่า
ไม่ได้เปลี่ยนตะโกนเลยนะ
ระวังกระโปรงนั่น การระวังกระโปรงนั่น
ปิดถึงปิดนิมิตนิมิตนะครับปิดเลยปิดเลยปิดเลยปิดนิมิตปิดนิมิต โอเค แบบไหนปิดปิดโอเค เอาที่ถนัด ได้ไป ปิดนิมิตนะครับเดี๋ยวให้มือปิดเลย ปิดไหนน่ะไหนที่เนี่ยปิดแน่นเลยไอ้แน่นเลยไอ้เร็วอย่าช้า คุณต้องทำให้ชัดเจนนะครับ
ได้แล้วค่ะ ไหนมีไหมคะ หันลงไปค่ะหันลงไป โอเค มีไหมคะมีไหมคะ
บัดดี้นะไม่ต้องปล่อยถึงมือบัดดี้นะ